สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันในคำถามที่เอ่อเรียกว่าเป็นคำถามใหญ่ของชีวิตเลยก็ได้นะคะ จากเนื้อหาที่เราดูกันมาเนี่ยคำถามที่ว่าอะไรคือความหมายของชีวิต มันสะท้อนออกมาค่อนข้างชัดเลย
ครับ เป็นคำถามที่มนุษย์เราก็คงถามกันมาตลอดนะครับ ทั้งปรัชญาจิตวิทยาหรือว่าจากประสบการณ์ตรงๆเลย
ใช่ค่ะ แล้วการพูดคุยของเราวันนี้ก็ตั้งใจจะพาไปสำรวจเอ่อแนวคิดต่างๆ ที่ปรากฏในข้อมูลที่เรามี ว่าคนเราหาหรือว่าสร้างความหมายให้ชีวิตกันยังไงได้บ้าง เพื่อเป็นไอเดียให้ไปคิดต่อกันนะคะ
ครับ ประเด็นคือเราคงไม่ได้มาหาคำตอบเดียวนะครับว่าอันไหนถูกที่สุด เพราะข้อมูลเองก็ชี้ไปหลายทางมากๆ
อือหือ
แต่เราจะมาดูกันว่ามันมีวิธีมองหรือแนวทางแบบไหนบ้าง ที่ผู้คนใช้ทำความเข้าใจเรื่องนี้ มีทั้งแบบคลาสสิกเลย แล้วก็มีงานวิจัยใหม่ ๆ ด้วยครับ
งั้นเราเริ่มจากมุมมองที่เอ่อค่อนข้างคลาสสิกก่อนไหมคะ แนวคิดแบบเทวานิยมอย่างที่โทมัส อควายเนสเคยพูดไว้
ครับ อันนั้นก็คือเชื่อว่าความหมายมันมีอยู่แล้ว ถูกไหมครับ เหมือนมีพลังเหนือกว่า หรือพระเจ้ากำหนดไว้ให้
ใช่ค่ะ หน้าที่ของเราก็คือใช้ชีวิตให้มันสอดคล้องกับเป้าหมายนั้น เหมือนมีทางเดินให้แล้วอะไรแบบนั้น
แต่ทีนี้ข้อมูลที่เราดูมันก็ชี้ไปที่จุดเปลี่ยนเหมือนกันนะครับ คือความคิดที่ว่า เอ๊ะ หรือจริง ๆ แล้วมนุษย์เรานี่แหละ ที่เป็นคนสร้างความหมายขึ้นมาเอง
อ่า อันนี้น่าสนใจค่ะ อย่างของนิเชอร์ใช่ไหมคะ ที่บอกว่าโลกเดิมๆมันไม่มีความหมายหรอก
ครับ นิเช่มองว่าเราสร้างคุณค่า สร้างความหมายขึ้นมาเอง ผ่านการยืนหยัด การเลือกใช้ชีวิตของเราคำว่าพระเจ้าตายแล้วของเขาเนี่ยก็คือการบอกว่า เอาละมนุษย์ต้องหันกลับมาพึ่งตัวเองแล้วนะ ในการสร้างความหมาย
แล้วก็มีแนวคิดที่แตกออกมาอีกอย่างกลุ่มอัตถิภาวนิยมของซาร์ตร์ ที่บอกว่าเราเกิดมาก่อน แล้วค่อยนิยามตัวเองทีหลัง
ใช่ครับ existence precedes essence คือไม่มีพิงเขียวมาให้ตั้งแต่เกิด
อืม
เราถูกเอ่อเขาใช้คำว่าสาปให้มีเสรีภาพเลยนะ คือต้องเลือกต้องรับผิดชอบกับทางเลือกนั้นๆ ที่จะสร้างความหมายให้ชีวิตเราเอง
อีกแง่มันก็เหมือนเป็นภาระที่หนักเหมือนกันหรือเปล่าคะ การต้องเลือกเองรับผิดชอบเองทั้งหมด
ก็น่าคิดนะครับ เพราะมันโยงกับความรับผิดชอบแบบเต็มๆเลย แต่ข้อดีคือมันให้อำนาจกับเรามากๆ ในการกำหนดชีวิตตัวเอง ซึ่งมันก็ตรงข้ามกับแนวคิดแรกเลยนะครับ
คนละขั้วเลยนะคะ ทีนี้มีอีกมุมมองหนึ่งที่ข้อมูลพาเราไปเจอ แล้วส่วนตัวรู้สึกว่ามันจับใจมากๆ คือ แนวคิดของวิกเตอร์แฟรงเคิลค่ะ
อ๋อครับ ผู้รอดชีวิตจากค่ายกักกันนาซี เจ้าของหนังสือ Man's Search for Meaning
ใช่ค่ะ คือเขาไม่ได้บอกว่าความสุขคือเป้าหมายสูงสุดนะ แต่บอกว่าลึกๆแล้วเนี่ย มนุษย์เราโหยหาความหมายมากกว่า
อืม น่าสนใจครับ
แล้วที่มันทึ่งมากๆ คือ เขาบอกว่าความหมายเนี่ยมันหาเจอได้นะคะ แม้แต่ในสถานการณ์ที่มันเลวร้ายที่สุดอย่างในค่ายกักกัน
หาเจอได้ยังไงครับในสถานการณ์แบบนั้น
เขาบอกว่าอาจจะผ่านการรับผิดชอบต่ออะไรบางอย่าง หรือต่อใครบางคน ห ความรัก หรือแม้กระทั่งทัศนคติที่เราเลือกจะมีต่อความทุกข์ที่มันเลี่ยงไม่ได้นะคะ
อ๋อ คืออยู่ที่มุมมองการตีความของเราเองด้วย แม้จะเจอเรื่องแย่
ประมาณนั้นเลยค่ะ คือเรายังเลือกได้ว่าจะตอบสนองต่อมันยังไง
ๆ ซึ่งพอฟังแบบนี้แล้ว มันไปสอดคล้องกับงานวิจัยทางจิตวิทยาหลังๆ ที่อยู่ในข้อมูลเราเหมือนกันนะครับ
ใช่ไหมคะ มีงานวิจัยด้วยเหรอคะ
ครับ อย่างงานของไมเคิลสเตเกอร์ที่ทำแบบวัดความหมายในชีวิต หรือ เอ็ม แอล คิว เนี่ย เขาก็พบว่าการที่คนเรารู้สึกว่าชีวิตมีความหมาย มันสัมพันธ์กับสุขภาพจิตที่ดีขึ้น ความพอใจในชีวิตก็สูงขึ้นด้วย
ไม่ใช่แค่เรื่องสุขภาพจิตอย่างเดียวใช่ไหมคะ เหมือนจะโยงไปสุขภาพกายด้วยหรือเปล่า
ใช่เลยครับ มีงานวิจัยของแพทริกฮิลที่ศึกษาคนเยอะมาก พบว่าคนที่รู้สึกว่าชีวิตมีเป้าหมาย มีทิศทางเนี่ย มีแนวโน้มจะอายุยืนกว่าด้วยนะครับ
โห จริงเหรอคะ อันนี้น่าทึ่งมาก
ครับ แล้วก็แนวคิด Logotherapy ที่ต่อยอดมาจากแฟรงเคิลนี่แหละ ที่เน้นการหาความหมาย ก็พบว่ามันช่วยให้คนฟื้นตัวได้ดีขึ้น หลังเจอเรื่องสะเทือนใจมากๆ หรือที่เรียกว่า post traumatic growth นะครับ
อืม
มันก็เลยชี้ให้เห็นว่าไอ้เรื่องความหมายเนี่ย มันไม่ใช่แค่ปรัชญานามธรรมลอยๆ แต่มันส่งผลจริง ๆ กับชีวิต กับร่างกายจิตใจเราเลย
ค่ะ พอฟังแบบนี้แล้วเหมือนการหาความหมายมันเป็นเรื่องใหญ่จังเลย ต้องทำอะไรยิ่งใหญ่หรือเปล่า แต่ในข้อมูลก็เหมือนจะบอกว่าไม่จำเป็นขนาดนั้นใช่ไหมคะ
ไม่จำเป็นเลยครับ อันเนี้ยสำคัญมาก คือข้อมูลก็ย้ำว่าความหมายมันอาจจะอยู่ในเรื่องเล็ก ๆ น้อยๆ รอบตัวเรานี่แหละ
เช่นอะไรบ้างคะ
ก็อาจจะเป็นเรื่องความสัมพันธ์ที่ดีๆ กับคนรอบข้าง การได้ช่วยเหลือคนอื่นบ้าง แม้จะเล็กๆ น้อยๆ การได้เรียนรู้อะไรใหม่ ๆ ที่เราสนใจ หรือบางทีแค่การอยู่กับปัจจุบัน รู้สึกตัว มีสติ กับสิ่งที่เราทำอยู่ หรือมีอยู่แล้วตรงหน้า
อ๋อ คือมันเกี่ยวกับวิธีที่เรามองสิ่งที่มีอยู่แล้วด้วย
ใช่ครับ มากกว่าที่จะต้องไปวิ่งไล่ตามหาสิ่งใหม่ ๆ ที่ยังไม่มีเสมอไป บางทีแค่เปลี่ยนมุมมองหรือให้คุณค่ากับสิ่งเดิมๆที่เรามี มันก็เกิดเป็นความหมายขึ้นมาได้
สรุปแล้วนะคะ จากที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ยดูเหมือนว่าความหมายของชีวิตมันคงไม่มีคำตอบเดียวจริง ๆ ค่ะ
ครับ มันเป็นเรื่องส่วนตัวมาก
ค่ะ อาจจะเป็นการเดินทางที่ต้องค้นหาไปเรื่อยๆ หรือบางทีก็เป็นสิ่งที่เราต้องลงมือสร้างมันขึ้นมาเอง
ๆ ใช่ครับ
แต่สิ่งที่ดูจะชัดเจนจากข้อมูลก็คือ การมีชีวิตที่มีความหมายเนี่ยมันเชื่อมโยงกับความเป็นอยู่ที่ดีของเรามากๆ ทั้งกายและใจเลย
ครับผม ชัดเจนเลย
แล้วบ่อยครั้งความหมายนั้นมันก็อาจจะอยู่ใกล้ ๆ ตัวเรากว่าที่คิด ในเรื่องธรรมดาธรรมดานี่เอง บางทีการเดินทางตามหาความหมายมันอาจจะเป็นการทำความเข้าใจตัวเอง มากกว่าการพยายามเข้าใจโลกทั้งใบก็ได้นะคะ
อืม เป็นมุมมองที่น่าสนใจครับ ดังนั้นคำถามสุดท้ายที่เราอาจจะทิ้งไว้ให้คิดต่อกันจากข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันมานะครับ ก็คือนอกจากแนวคิดใหญ่ ๆ หรือผลวิจัยพวกนี้แล้วเนี่ย อะไรคือการลงมือทำเล็กๆ น้อยๆ หรือการปรับมุมมองในชีวิตประจำวัน ที่แต่ละคนอาจจะลองเอาไปปรับใช้ เพื่อให้เกิดการค้นพบ หรือการสร้างความหมายในแบบฉบับของตัวเองขึ้นมาได้บ้าง
ค่ะ แล้วเราจะให้คุณค่ากับสิ่งต่างๆ รอบตัวที่เรามีอยู่แล้วเนี่ย ให้มันกลายเป็นความหมายที่แท้จริงสำหรับชีวิตเราได้ยังไงบ้าง ก็น่าจะเป็นคำถามที่แต่ละคนคงต้องกลับไปสำรวจกันดูนะคะ